คำเตือนวิดีโอนี้มีการเล่นกับไฟถ้าอยากจะเล่นตามโปรดระมัดระวังเป็นอย่างยิ่ง สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมไปเจอวิธีทำของเล่นสุดเฟี้ยวมาหนึ่งอย่างครับเป็นการทำจรวดจากปากกาเคมีครับอยากบอกเลยว่าจุดปุ๊บฟู ไป10 โลเลยครับโอ้ มันจะเป็นยังไงเรามาดูกันครับ
555INFINITY.
ช่วงนี้ผมคันไม้คันมือมากเลยครับแบบว่าสังคังขึ้นมือไม่ใช่คันไม้คันมืออยากประดิษฐ์ของเล่นไงครับก็เลยแบบพยายามหาว่าเฮ้ยเราจะเอาของรอบตัวเราเนี่ยมาทำเป็นของเล่นอะไรได้บ้างครับแล้วผมก็ไปเจอสิ่งนี้มาครับแล้วผมก็ไปเจอสิ่งนี้มาครับปากกาเคมีหรือปากกาไว้บอร์ดอะไรก็ได้เนี่ยครับไอเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนเป็นจรวดได้ครับ อันดับแรกไปดูวิดีโอที่ผมเจอมาก่อนเลยแล้วกันนะครับจะได้ดูว่าเขาทำยังไง แล้วก็จะได้เป็นการทดลองด้วยว่าถ้าเกิดเราทำตามจะได้แบบนั้นหรือเปล่านะครับไปดูกันครับนี่ครับเขาเอาปากกามาหนึ่งด้ามครับ permanent marker หรือปากกาเคมีนั่นเองนะครับเปิดตูดแล้วก็เทเอาไส้ในออกมาครับจากนั้นหาขวดมาหนึ่งใบครับแล้วก็เจาะฝาแม่มเลยฝามีรูอย่างนี้นะจากนั้นก็เปิดฝาออกแล้วใส่ไอ้เจ้าไส้เมื่อกี้เข้าไปข้างในครับปิดฝาให้เรียบร้อยจากนั้นโยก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 เข้าไปครับนี่หมึกเต็มขวดเลยฮ่า <coughs> จบแค่นี้เสร็จการเตรียมพร้อมครับไปเล่นกันได้เลยครับการเล่นครับเหมือนเดิมจุดไฟที่หน้าฝาครับแล้วดูนะครับโอ้โห อีกที่ อีกที่หนึ่ง ไม่ยากเลยครับนี่มีของอยู่ในมืออยู่แล้วครับเรามาทดลองทำกันดูบ้างดีกว่านะครับว่ามันทำแบบนั้นได้จริงๆหรือเปล่าโทรมาแล้วจะแบบสนุกสนานอย่างนั้นหรือเปล่านะครับเรามาดูกันเลยครับอันดับแรกมาดูหมึกที่ผมจะทดลองใช้ในวันนี้ก่อนนะครับในวิดีโอที่เราดูเมื่อกี้ครับจะเป็นหมึกเคมีปากกาเคมีอย่างเดียวครับ permanent marker อันเดียวเนี่ยอันเนี้ยครับไอ้ปากกาเคมีที่ว่าเป็น2หัวอย่างเงี้ยอันเนี้ยเลยคือปากกาเคมีครับ permanent marker นะครับ นะของบ้านเรามี2หัวนะผมก็จะเอาแบบนั้นเลย1นี่มี2สีที่มีอยู่นะครับแล้วก็2จะเป็นไวท์บอร์ดนี่ปากกาไวท์บอร์ดครับเมื่อเป็นปากกาเคมีอีกรูปแบบหนึ่งแหละแต่เอาไว้เขียนกระดานสีขาวๆได้นะปากกาเคมีพวกนี้เขียนกระดานสีขาวไม่ได้นะครับมันจะเป็นคนละแบบกันผมว่าวัตถุดิบที่เอามาใช้อะคงแตกต่างกันอาจจะแบบว่ามีผลแตกต่างก็ได้นะครับและสุดท้ายก็จะเป็นหมึกที่เอาไว้เติมตัวปั๊ม มันจะเป็นแบบหมึกน้ำเยอะๆเลยก็ทดลองกับ3แบบนะครับนี่1 2 3นะครับถ้าในตามคลิปวิดีโอครับหมึกเคมีอันเนี้ยต้องทำได้แน่นอนครับแต่2อันเนี้ยสิจะได้หรือเปล่าครับวันนี้เราจะได้รู้ไปพร้อมๆกันนะครับไปเรามาเริ่มทำกันเลยครับเดี๋ยวขั้นแรกผมเตรียมขวดกับฝามานี่ถอดฝามาแล้วครับเดี๋ยวเราเจาะฝาให้เรียบร้อยครับแล้วก็เอาหมึกใส่ขวดแล้วก็ไปทดลองกันดูเลยนะครับไปก็ต้องเจาะฝา4ฝานะครับและนี่คือที่เจาะรูฝาของผมนะครับใครจะเอาไปใช้ก็ไม่ว่ากันนะครับไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับอันนี้ เราก็เผาหัวของที่สูบลมก่อนนะครับ ให้มันแดงเลยพอแดงแล้วมันจะง่ายครับ นี่ให้หัวแดงอย่างนี้เลยครับแล้วก็เจาะลงไปเลยครับง่ายๆแป๊บจะขยายแค่ไหนแล้วก็วนๆๆไป ปึ๊บนี่เห็นไหมครับได้แล้วฝาง่ายๆนะครับ แล้วก็ทำแบบนี้ไปเลยสีฟ้าและโอเคเสร็จเรียบร้อยครับสีฟ้าของเรานี่แป๊บเดียวครับ <laughs> อุปกรณ์เจาะรูฝาของผม <laughs> ไปต่อครับนี่เราขวดของเราพร้อมแล้วครับเป็นไซส์เล็ก3ไซส์ใหญ่1นะครับแล้วก็นี่ครับตรงตัวหมึกของเราครับไอ้เจ้าเนี่ยไม่มีปัญหาเราใส่ไปได้เลยมันเป็นน้ำอยู่แล้วนะครับอันนี้ผมเคยแกะแล้วก็ได้อยู่ครับสองอันนี้สิครับผมจะเอาออกยังไงครับ ไม่เคยเอาออกเลยต้องงัดหัวออกนี้หรือว่าต้องตัดครึ่งอะไรอ๋อไม่รู้ครับก็ต้องลองดูนะต้องดูว่าทำยังไงเอาออกมาได้บ้างนะครับมาเรามาแกะไส้มันออกมากันก่อนนะครับไอ้ตรงนี้ที่ตูด นี่ครับนี่ฮะเอาไส้อย่างนี้นี่แหละครับเราเอาไส้อย่างนี้ใส่เข้าไปข้างในขวดครับปึ้งอย่างนี้เราลองดูนะครับว่าถ้าเกิดเขย่าแล้วมันจะได้ไหม ไหนมันเป็นมีหมึกออกมาแบบนั้นเลย อันนี้คือปากกาไว้บอร์ดนะครับ พอได้อยู่นี่เริ่มออกแล้วเริ่มออกแล้ว น่าต้องเขย่าเยอะหน่อยนะครับอย่างนี้ ถือว่าออกอยู่ครับได้เดี๋ยวเราค่อยเขย่าเยอะอีกทีตอนที่จะจุดละกันนะเผื่อบางทีแบบมันหมดก่อนอะไรเงี้ยกลิ่นแรงจริงใช่ครับนี่กลิ่นโอ้กลิ่นออกเลยเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน ต่อไปครับถ้าเป็นปากกาอย่างหัวพวกอย่างนี้มันแกะได้ไหมมันถอดออกได้ไหม เอ้าเปิดหัวออกได้เลยงี้เหรอโอ้โหง่ายๆเลย นี่โหอันนี้ดูเยอะมากอันนี้น่าจะยิ่งง่ายแน่เลยครับเราใส่เข้าไปครับ เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นหรือว่าอันนี้มันคือหมึกที่หมดแล้วหรือเปล่าแน่ๆเลยทดลองดูครับ ใช่แล้วครับอันนี้มันหมึกหมดนี่นา เขียนไม่ออกโอ้โหหมึกหมดอย่างนี้ใช้ไม่ได้ครับเอาใหม่เอาใหม่เปลี่ยนใหม่ต้องเช็คด้วยนะครับหมึกหมดจะเอามาใช้นะมันใช้ไม่ได้นะครับ <laughs> อึ๊บ นี่โอเค ดูสิว่า อันนี้ใช้ได้ไหม เยี่ยมอย่างนี้โอเคเหมือนเดิมเดี๋ยวเราค่อยไปเขย่าหนักๆตอนที่จะจุดนะครับและอันสุดท้ายก็จะเป็นหมึกที่เป็นน้ำๆอย่างนี้ครับอันนี้ก็ง่ายเลยครับเราหยดน้ำใส่เข้าไปได้เลยเอาใช้เป็นตัวหยดนี้ดีกว่าครับได้เยอะกว่าแป๊บ พยายามหยดให้ทั่วๆแล้วกันนี่อย่างนี้น่าจะ work นะครับเต็มอย่างนี้เลย ถ้ากับว่าการทดลองของเราในวันนี้จะได้3แบบเลยนะครับปากกาไว้บอร์ดปากกาเคมีและหมึกเติมที่ปั๊มครับสามอันนี้นะครับเรามาดูกันครับว่าไปจุดไฟแล้วมันจะพุ่งเป็นจรวดแบบนั้นหรือเปล่าครับเราไปทดลองกันข้างนอกดีกว่านะครับเล่นกับฟืนกับไฟอยู่ในห้องเดี๋ยวจะพลาดพลั้งขึ้นมานะครับเรามาดูกันครับว่าจุดไฟแล้วมันจะพุ่งเป็นจรวดแบบนั้นเลยหรือเปล่าไปลุยกันเลยปู้มาครับอันแรกสุดเราลองกับปากกาไว้บอร์ดก่อนนะครับนี่ผมเขย่าให้ แต่ได้กลิ่นออกแรงมากเลยนะครับโอเค ว้าว ตกใจหมดโอ้โหพุ่งแรงมากเห็นไหมครับ ว้าวผมสะดุ้งเลยครับเมื่อกี้นี้ผมวางตรงนี้ครับจุดที่เห็นอยู่นี่นะดูความไกลครับ นู่น นี่ ไปไกลขนาดนี้เลยครับ ไหนมาดูซากมาหน่อยสิครับอันนี้เป็นยังไงบ้างกับปากกาไว้บอร์ดนะครับเฮ้ย เอ้า แล้วตัวไส้ข้างในมันหายไปไหนครับเฮ้ย ทำไมเล่นไปไส้ข้างในหายไปเลยครับไม่มีเลยนี่ไม่มีจริงๆนะมันหายมันไหม้ไปหมดเหรอหรือว่ายังไง นี่เห็นไหม เอ้าหายไปเลยโอ้โหแสดงว่าพอมันติดไฟปุ๊บมันก็เผาไหม้ไส้ข้างในไปหมดเลยแล้วมันก็พุ่งมาอย่างนี้นะครับสุดยอดเลยเฮ้ยเดี๋ยวไปดูภาพแบบ slow motion กันแล้วกันนะครับไป อ๋อนี่เจอแล้วครับโอ้นี่ โอ้มันกระเด็นมาอยู่นี่เองครับโอ้โห โอ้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 นี่ ที่ผมกำลังทดลองอยู่ตรงนี้นะครับขวดพุ่งไปทางนู้นนู่นแต่ว่าไอ้ตัวไส้ข้างในมาอยู่นี่ <laughs> โอ้ดีนะไม่โดนหน้าผม น่ากลัวจริงแหมว้าวบอกตรงนะเมื่อกี้ผมแอบตกใจมากเลยครับแบบปุ๊บแบบอุ้ยสะดุ้งเฮือกเลยครับ <laughs> โอเคเป็นแบบนี้ครับต่อไปเราดูแบบที่2กันนะครับแบบเป็นปากกาเคมีเหมือนในคลิปวิดีโอนั้นเป๊ะๆเลยครับ เหมือนเดิมเดี๋ยวก่อนทำเราเขย่าเขย่าให้ดีก่อน อันนี้ติดดีแน่นอนครับบอกเลยดูพุ่งมาอย่างนี้เลยครับมาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับมา อ้าว <laughs> อะไรนะครับ เดี๋ยวมา เอามาใหม่ทำไมมันหมดแค่นี้เหรอ อ้าว <laughs> เดี๋ยวก่อน อันนี้คืออะไร อันนี้ก็คือเอาติดไฟด้วยนี่ โอ้ไม่ใช่ติดไฟที่ฝานี่เองเอาดับก่อน อะไรครับเนี่ย ไม่เป็นไปอย่างที่คาดครับ ไม่เป็นไรเหลืออันนึงสุดท้ายนะครับไปดูอันที่3ครับหมึกสำหรับเติมแท่นปั๊มนะครับ มาดูจากท่านครับที่เป็นหมึกเติมนะครับหมึกเติมแบบแท่นปั๊มพวกนั้นนะครับเขย่าเขย่าก่อนให้ไปทั่วๆโอเคใช้เป็นเทียนเลยรอบนี้ นี่ครับ ตรงนี้สิ่งที่ผมพบเจอนะครับก็คือมันไม่ติดไฟครับอ่ะตรงนี้ผมให้เพื่อนๆดูใกล้ๆนะครับถ้าผมเอาไฟเข้าไปใกล้ๆขวดนี้จะเป็นอย่างนี้ครับ ดูนะ สังเกตเห็นไหมครับ นี่ มันจะมีช่องว่างระหว่างฝาขวดกับไฟอยู่เห็นไหม มันเหมือนมันไม่ยอมให้ไฟเข้าไปอะครับอย่างนี้ก็ไม่ได้สิครับขวดอย่างนี้โอ้เนี่ยนะครับหมึกสำหรับเติมไอ้เจ้าแท่นพิมพ์อะไรพวกนี้ครับใช้ไม่ได้ครับนี่โอ้โห สรุปเป็นการทดลองทั้ง 3 อย่างในวิดีโอนี้นะครับได้อย่างเดียวครับคือปากกาไว้บอร์ดครับปากกาเคมีที่เหมือนในคลิปนั้นไม่ได้แล้วก็หมึกที่เอาไว้เติมไอ้ที่ปั๊มมางั้นนะก็ไม่ได้เช่นกันครับเพราะฉะนั้นอันนี้ผมไม่รู้นะว่าเป็นอาจเฉพาะของในเมืองไทยหรืออะไรนะครับถ้าเป็นในเมืองไทยนะส่วนตัวคิดว่าเป็นแบบนั้นนะน่าจะต้องใช้ปากกาไว้บอร์ดถ้าอยากจะเล่นแบบนี้นะครับ เป็นไงนะครับวิดีโอที่เราดูมากับการทดลองทำจริงอ่ะมันไม่เหมือนกันเลยเห็นไหมครับตรงนี้ถ้าถามว่าเพราะอะไรนะผมว่าพูดยากมันมีหลายปัจจัยเลยอย่างที่หนักๆที่สุดเลยก็คือวัสดุเรียกว่าอะไรส่วนผสมที่เอามาทำปากกาเคมีตรงนี้ครับมันน่าจะแตกต่างกันของเรากับของต่างประเทศนะอย่างเช่นก่อนหน้านี้ที่ผมเคยทำหลายๆคลิปเกี่ยวกับไม้ขีดไฟนะครับไม้ขีดไฟของต่างประเทศยิ่งเป็นโซนยุโรปอะไรอย่างเงี้ยส่วนประกอบเขาจะเป็นคนละแบบกับไม้ขีดของไทยแล้วนะครับไม้ขีดของต่างประเทศนะจุดอะไรก็ได้เนี่ยโต๊ะเนี่ยแช็คโต๊ะก็ติดเนี่ยแช็คกำแพงก็ติดเนี่ยแช็คกับหนวดก็ติดหมดเลยครับแต่ของไทยทำแบบนั้นไม่ได้ครับของไทยต้องแบบแช็คกับข้างๆกล่องเท่านั้นครับเพราะส่วนผสมมันต่างกันเวลาทำคลิปวิดีโอออกมาแบบเนี้ยมันเลยไม่เหมือนกันครับมันแตกต่างกันครับอันนี้ผมว่าก็เช่นเดียวกันนะครับวิดีโอที่เราดูอ่ะผมว่าปากกาเคมีเขาคงเป็นส่วนผสมคนละแบบกันเขาถึงติดไฟได้นะครับของผมที่ลองทำดูเมื่อกี้เห็นไหมครับเป็นปากกาเคมีก็ยี่ห้อดังอยู่นะตามมาเลยนะ ก็ไม่ติดไฟเห็นไหมมันก็ติดแบบนิดเดียวแบบปิ๊บนิดเดียวแล้วก็ดับไปนะครับไม่ได้แบบพุ่งแรงอย่างนั้นนะเห็นไหมกลับกลายเป็นปากกาไว้บอร์ดที่ทำได้ครับ ส่วนหมึกเติมแท่นปั๊มนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับไม่ได้เลยครับไม่ติดไฟเลยมันไม่เอาไฟด้วยซ้ำแบบดันไฟออกไปเลยนะครับนั่นแหละนี่แหละครับคือหน้าที่ของผมครับจากวิดีโอที่เราดูมาทดลองพิสูจน์ให้เพื่อนๆเห็นกันนะครับว่าถ้าเกิดเราทดลองทำบ้างแบบฉบับไทยๆของเราเนี่ยมันจะออกมาเป็นอย่างไรครับผลก็เป็นอย่างที่เห็นเนาะเห็นไหมย้ำอีกครั้งว่าถ้าอยากเล่นแบบนี้ครับจรวดน้ำหมึกนี่นะครับให้ใช้ปากกาไว้บอร์ดนะครับในบ้านเราถึงจะทำได้นะจ๊ะหรือใครยังคลาแคลงใจอยู่ไงก็ลองไปหาปากกาเคมีแต่เป็นยี่ห้ออื่นนะผมคิดว่าแต่ละยี่ห้อมาอาจจะมีส่วนผสมที่แตกต่างกันนะครับลองเอายี่ห้ออื่นมาเล่นดูอาจจะได้ก็ได้ใครจะไปรู้นะครับอันนี้ตอนที่ผมซื้อมาผมก็ไม่รู้ไงว่ามันจะไม่ได้ผมเลยซื้อมายี่ห้อเดียวไม่ได้ซื้อยี่ห้ออื่นมาด้วยต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับและก็ย้ำเตือนอีกหนึ่งครั้งนะครับว่าอันนี้เป็นการเล่นกับไฟครับยังไงก็ขอให้มีสติทุกครั้งเวลาเล่นนะครับต่อให้ว่ามันจะไม่ได้อันตรายเท่าไหร่ไม่ได้แบบระเบิดตู้มอะไรอย่างนี้แต่ขึ้นชื่อว่าไฟครับต่อให้เราจุดแค่เนี้ยปุ๊บแล้วมือเราไปโดนตรงเนี้ยมันก็ลวกมือแค่นั้นก็ถือว่าเป็นอุบัติเหตุแล้วใช่ไหมล่ะ มีสติทุกครั้งเวลาเล่นกับไฟนะครับโอเควิดีโอนี้มีเท่านี้นะครับเราดูวิดีโอหน้ากันนะครับว่าผมจะหาอะไรมาพิสูจน์แบบนี้อีกนะครับถ้าเพื่อนไม่อยากจะพลาดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งข้างๆนะครับเจอกันวิดีโอหน้าครับวันนี้ขอตัวไปล้างเนื้อล้างตัวก่อนนะครับหมึกเลอะเต็มตัวไปหมดเลยนะครับเนี่ย <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ เล่นกับหมึกก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ย